หยางกุ้ยเฟย เรื่องราวของยอดหญิงงามผู้พลิกแผ่นดินจีนจนสั่นสะเทือน ประพันธ์โดย วลี รัตนา อ่านโดย อังกุระ บทที่ ยี่สิบหก ในบางครั้งก็ไม่มีใครบังอาจเอ่ยถึงคุณธรรม สู้โยนไปให้เป็นเรื่องของประกาศสิทธิ์ของฟ้าดินเสียดีกว่า ยู่หวนลืมตาทั้งที่ใจยังสั่นระริก มือเย็นเฉียบไขว่คว้าประดุจหาที่พึ่ง ก็พบมือของแม่ชีอาวุโสกุ้ยฮวา รับมือนางไว้และบีบแรงๆเหมือนจะให้ความอบอุ่นและสติสัมปชัญญะ กลิ่นยาหอมรมอยู่ที่จมูก คงจะดีขึ้นแล้วกระมัง เสียงอ่อนโยนปราณีพูดอยู่ใกล้หู ยู่หวนสะดุ้งเฮือก นางเป็นคนของหลวง เราทราบจากขันทีผู้ใหญ่คนนั้นแล้ว ไม่อยากถามรายละเอียดดอกว่ารู้สึกฉันใดจึงร่ำไห้หรือหมดสติไปเช่นนี้ แต่ขอให้ระงับอารมณ์ลงบ้าง ฉวยเป็นอันตรายแก่ตัว จะพลอยเดือดร้อนถึงทางวัด อย่าสะสมเวรอีกเลย อีกแล้วหรือการตัดสินใจทำอย่างหนึ่งอย่างใดของยู่หวนจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกแล้วหรือ นางสะบัดมือออกจากการเกาะกลุ่มด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง ทำไมเส้นทางเดินของยู่หวนจึงต้องมาถึงทางตันทุกทีไป ไม่ว่าอ๋องหรือไพร่อย่างอี้จาวดูไม่แตกต่างกันเลย เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นโทษทุกข์ก็ยินยอมยกผู้หญิงของตนเป็นบรรณาการไถ่โทษ ไม่ต้องคำนึงถึงจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งว่าจะขัดแค้นสักเพียงไหน แล้วนี่พ่อกับลูกเป็นเมียลูกชายแล้วจะย้ายไปเป็นเมียพ่อ ซึ่งชราราวพ่อของตนเองก็ว่าได้ น้ำแกงร้อนๆกับข้าวต้ม เนื้อปลานึ่งเค็มจะทำให้นางมีสุขภาพดีขึ้น ต้องกินเสียสักหน่อยนะ ระวังไว้ข้างๆนี่แล้ว แม่ชีบอกเสียงเบา ไม่ ข้าไม่หิว ไม่กิน เอากลับไปเถอะ ยิ่งท้องหิว สมองจะยิ่งตื้นตัน อะไรอะไรก็ดูยากไปหมด เชื่อเราเถอะ ไม่ คำตอบเดียวสั้นๆ แข็งกระด้าง แต่ใจหวนนึกถึงเมื่อครั้งยังเยาว์วัย ความยากจนข้นแค้นไม่มีจะกิน กับการเดินทางอันยาวไกล ต้องทนหิว ทนเหนื่อยแทบจะขาดใจ และเพียงเพื่อจะเดินทางมาพบกับชีวิตผันผวนจนตั้งตัวไม่ติดเช่นนี้หรือ ค่อยๆคิดให้ดี ทำใจให้ผ่องแผ้ว แม้จะหนีตายก็เป็นบาป เราไม่เชื่อว่านางจะโง่ถึงขนาดนั้น น้ำตาก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ เราขออยู่คนเดียว ท่านไปพักผ่อนเถอะ ยู่หวนขอร้อง เป็นการยุ่งยากสำหรับคนที่ไม่รู้ความในลึกซึ้ง และไม่กล้าพูดสิ่งใด เมื่อรู้ว่านางเป็นคนของหลวง เราขอบอกว่าจงพยายามรักษาตัวให้ดีอนาคตของนางนั้นรุ่งเรืองสดใสและมันเป็นประกาศสิทธิ์ของฟ้าดินจักหลบเลี่ยงมิได้จึงสมควรสู้หน้ากับมันใช้ไหวพริบเอาตัวให้รอดนั่นเป็นคำท้ายของนางชีอาวุโสก่อนจะออกไปจากห้องพัก ยู่หวนยังคงงมอยู่ในความรันทดเจ็บแค้นอีกหลายเวลานางสู้ผอมตรอมใจจนคิดไม่ตก ถึงอย่างไรคุณธรรมที่เคยได้ยินมาก็สอนให้รู้จักความละอายอยู่บ้างตราบจนกระทั่งชิวไลกับนางว่านเหนียงมาเยี่ยมเยือนอีกครั้งหนึ่งเกาลักสือเป็นตัวการเดินเรื่องทั้งหมด ยู่หวนปรารภกับนางกำนันคู่ใจ เจ้าพอจะรู้เรื่องโซยอ๋องบ้างหรือยัง หม่อมฉันทราบมาว่าท่านอ๋องเสด็จกลับมาประทับที่ตำหนักเช่นเดิมแล้วนางเหอวัวกับน้าหลิวของมันเที่ยวคุยว่าโปรดนางเหอวัวให้เป็นสนมเอกเช่นเดิม ว่านเหนียงจีบปากเล่าด้วยไม่ถูกกับเหอวัวมาแต่ไหนแต่ไร แต่ที่หม่อมฉันทราบมานั้นฮ่องเต้รับสั่งจะขอธิดาท่านกงกงให้เป็นชายาและจะโปรดสถาปนาขึ้นเป็นไทจือสืบราชสมบัติต่อไปเพคะ ชิวไลทูลรายละเอียดนางเหอหัวคงจะไม่สมปรารถนาเป็นแน่ นางคนนั้นไม่อยู่ในสายตาเราอย่าเอ่ยถึงมันให้เสียเวลาเลยหวนเน้นเสียงพูดเป็นอันว่าแน่นอนแล้วสินะโซยอ๋องยกเราให้บิดาของเขาเพื่อแลกกับตำแหน่งไทจือซิวไลจับมือนางขึ้นลูบคลำอย่างปลอบโยน อันที่จริงถ้าคิดในด้านของโซยอ๋องก็ต้องเห็นพระทัยเหมือนกันนะเพคะจะทรงมีอำนาจอะไรไปทัดทานได้ยังดีกว่าพระบิดาหาเรื่องเข่นฆ่าแล้วชิงตัวแม่ชีการตกลงพระทัยเช่นนี้ทำให้ทุกคนรอดจากอันตรายหม่อมฉันขอประทานทูลความคิดสักนิดได้ไหมเพคะ อะไร ชะตาชีวิตของแม่ชีเห็นทีจะรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดฟ้าดินจึงบันดาลให้เป็นเช่นนี้หมดอาลัยในองค์ท่านอ๋องได้แล้วล่ะเพคะ นั่นเป็นของแน่เราจะอาลัยไปทำไมอีกทั้งที่คิดเพียงจะมีความสุขสงบไปตามประสา กลับผันผวนดิดเราจนโด่งอย่างนี้ใครจะขัดขืนได้ว่าแต่ชาวบ้านเขาจะมิด่าเราสนุกปากไปหรือมีคนไม่กี่คนรู้เรื่องพระชายายู่หวนกับท่านอ๋องแต่นี่จะสึกจากวัดเข้าวังนะเพคะใครจะกล้าเสี่ยงหัวกุดขี้คร้านจะปิดปากสนิทเสียอีกมันก็จริงหรอกนะแต่ ยู่หวนถอนใจเฮือก ทรงมีคุณธรรมล้ำเลิศแต่ในบางหนคุณธรรมก็ไม่มีใครมองเห็นไม่มีใครเอ่ยถึงหรอกเพคะถ้าขัดราชโองการเห็นทีจะตายกันเจ็ดชั้นไม่เหลือสกุลหยางไว้ในแผ่นดินอีกแน่นอนเราเบื่อหน่ายต่อการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สู้จะดีนี่เหลือเกินคนที่เขาตายเพื่อรักษาคุณธรรมมีมากมายนะซิวไล ยู่หวนรำพึง แต่คนอื่นที่พลอยตายเขาคงไม่กล้าหาญเช่นแม่ชีหรอกเพคะอย่างน้อยประมาณดา แม่หรือใช่สิอย่างน้อยแม่ของเราพี่ของเราก็กลัวตายเคยอ้อนวอนขอให้เราถวายตัวกับท่านอ๋องมาแล้ว หากทราบเรื่องคราวนี้คงไม่เว้นจะอ้อนวอนแบบเดิมอีก ซิวไหลคาดคะเนเจ้าไม่อยากให้เราตายหรือหม่อมฉันเป็นข้าบาทแม้ตายแทนได้โดยแม่ชีจะเป็นอิสระหม่อมฉันก็ยินดีไม่กลัวเลยแต่ลองคิดสักนิดเถอะเพคะว่าจะเกิดมาโตมาถึงเพียงนี้ไม่ใช่ของง่ายน่าสงสารพระมารดาทนเหนื่อยยากแล้วจะต้องกลับมาตายเพราะลูกจะก้าวขึ้นที่สูงแท้ๆนะเพคะหม่อมฉันอยากให้ใคร่ครวญซ้ำหลายๆครั้ง จะบอกความจริงใจเราให้รู้ไว้นะซิลไลท์เราปรารถนาจะเป็นชายาองค์เดียวของโซยอ๋องมากกว่าจะเข้าไปเป็นดอกเบญจมาศประดับอุทยานพันไม้อีกหลายร้อยชนิดที่ถูกคนลืมและล้มตายจมดินไปก็มาก ยุหวนกล่าวเสียงเศร้า หากทรงปราณีมากมายก็ดีไปหากทิ้งให้คอยหายคาห้องล่ะ แม่ชีเป็นกรณีพิเศษนะเพคะทรงเห็นแล้วว่าวิเศษจริงๆจึงทำเช่นนี้ใหญ่ไปเปรียบเทียบกับดอกไม้ดื่นตลาดพวกนั้นนึกย้อนประวัติเก่าดูบ้างสิเพคะไม่ไกลเลยพระนางบูนั่นมาอย่างไรล่ะเพคะ นั่นเขาหนีราชภัยขอบวชถวายกุศลพระเจ้าถังไทจงแท้จริงรอฮ่องเต้องค์ใหม่ซึ่งเป็นพระราชบุตรองค์ไทจือรอให้ไทจือขึ้นครองราชย์ก่อนแล้วจึงรับเข้าวังพระนางก็ใช้ความสามารถปกครองแผ่นดินจนรุ่งเรืองมิใช่น้อยซิวไลชักจูงใจนางให้คล้อยตาม เจ้าเห็นด้วยกับการที่เราจะเปลี่ยนจากลูกมาอยู่กับพ่อเช่นนั้นหรือ ยู่หวนเอ่ยถามอย่างหงุดหงิด ไม่มีใครเห็นใจเราเลยสินะ หม่อมฉันเห็นว่าจู่ๆก็มีพรหมลาดมาแทบพระบาทให้ก้าวเดินใหญ่จะขัดองค์การสวรรค์เล่าเพคะดวงชะตาแม่ชีนั้นสูงส่งเห็นชัดๆสตรีก็สร้างบุญบารมีได้เท่าชายหรือเพียงอยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์มังกรก็ไม่เสียชาติเกิดนะเพคะ ยู่หวนมองหน้าสองหญิงคู่ใจแล้วโบกมือไล่ เจ้ากลับไปได้แล้วขอบใจที่เข้ามาส่งข่าวให้เราคิดรอบคอบกว่านี้อีกสักหน่อยก็แล้วกันไม่ต้องมารบกวนเราอีกนะบอกที่อยู่ไว้ด้วยล่ะเผื่อเรามีกิจจะได้ไปตามถูกต้องหมู่บ้านหลังวัดนี่เองเพคะบ้านกิมยงหมู่ที่ห้าหลังคาสีขาว ว่านเหนียงเขียนแผนที่บ้านพักให้นางชีแล้วพากันอำลาไปมอบผลไม้สามสี่ถุงไว้ให้แม่ชียู่หวนจัดผลไม้เหล่านั้นใส่ถาดกล่าวถวายต่อองค์พระในวิหารและบรรดาเซียนอรหันต์ทั้งหมดอธิษฐานขอให้นางมีสมองอันปลอดโปร่งมองเห็นลู่ทางที่ดีที่สุดเถิดอีกประมาณสองเดือนจะครบปีที่ใช้ชีวิตอยู่ในวัดยู่หวนเริ่มจะใจสงบขึ้นความเฉลียวฉลาดพอมีเป็นทุนอยู่บ้างนางก็ตัดสินใจได้ว่าจำต้องทำตามพระประสงค์ของโอรสสวรรค์เกาลักสือมาพบอีกครั้งหนึ่งพร้อมหีบใบใหญ่ตีครั่งมิดชิด นี้เป็นของพระราชทานเพื่อเตรียมตัวศึกจากชีตามกำหนดแล้วจะส่งเกี้ยวมารับตัวท่านมิต้องเจรจาความกับผู้ใดทั้งสิ้น ก็น่าประหลาดอยู่เหตุไฉนจึงทรงลงทุนถึงปานนี้จะหาสาวสวยจากที่ใดก็ย่อมได้แผ่นดินนี้ราวกับจะไร้หญิงงามฉะนั้น หญิงผู้เกิดมาเป็นฮองเฮาย่อมจะมีหนึ่งเดียวนางพึงเข้าใจยิ่งนางมีประวัติผ่านชายมาแล้วยังส่งเมตตารักใคร่ยิ่งแสดงว่าฟ้าดินกำหนดมานางควรภูมิใจใฝ่หาคุณค่าใส่ตัวไว้ให้พร้อมและเรื่องนี้นางไม่ควรเอ่ยปากพูดให้ระคายพระทัยอีก ขอบใจท่านเกาลักสือข้าหนักใจเพียงว่าไม่คุ้นเคยกับขนบธรรมเนียมในวังเกรงจะทำผิดพลาด เห็นจะไม่เกิดขึ้นได้หรอกพระสนมหลายคนชำนาญการฝึกผู้คนคงจะโปรดให้ช่วยเหลือแนะนำอีกประการหนึ่ง ข้าเก่าลักสือก็ว่าการข้างในควบคู่อยู่ด้วยยินดีจะคอยดูแล เกาลักสือวางท่าโอเพื่อให้เกิดความเกรงกลัวแต่ต้นมือยูหวนยิ้มน้อยๆ ขอบใจหวังว่าท่านจะเป็นแสงสว่างให้เราตลอดไป แน่นอนข้าเป็นคนของพระองค์อยู่แล้วย่อมไม่ปล่อยปละละเลย เราอยากขอร้องสักสิ่งหนึ่งได้หรือไม่ ฮ่องเต้รับสั่งให้จัดหาทุกสิ่งที่นางต้องการอยู่แล้ว ว่านเหนียงกับซิวไลเป็นคนของเราตอนนี้นางอยู่ที่บ้านญาติชื่อกิมยงหลังวัดนี่เองวันใดรับตัวเราก็ขอให้รับสองนางนี้ไปด้วยกัน ช่างรักใคร่เหลือเกินเนาะ เกาลักสือรีตาอย่างระแวง นางรับใช้ถูกใจก็เท่านั้นเองหากท่านทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไว้เราเข้าไปอยู่ในวังแล้วค่อยกราบทูลฮ่องเต้ให้อนุญาตก็ได้ ยูหวนพูดเสียงสุภาพไม่แสดงท่าทีให้รู้ว่ากำลังคิดอย่างไรแต่เกาลักสือก็เหนือชั้นกว่า เรื่องแค่นี้ใหญ่จะต้องให้ร้อนพระทัยอย่ากลัวเราจะจัดการให้เอง ขอบใจท่านเห็นจะต้องพึ่งพาท่านนี่แหละนะโปรดช่วยชี้แนะด้วย เกาลักสือย่อมจะไม่ตีน้ำให้ปลาตื่นเสียก่อนจึงไม่ตอบรับหรือปฏิเสธหลังจากนั้นก็กลับไป ยู่หวนขอให้แม่ชีสาวๆที่แข็งแรงยกหีบเข้าห้องและเปิดดูภายในก็พบเสื้อผ้าทั้งไหมและแพรสีสันสวยงามสองชุดพร้อมเครื่องประดับทองคำและหยกเนื้อเยี่ยมกล่องเครื่องแต่งหน้าครบครันแม้กระทั่งช้องผมอันสะอาดเยี่ยมช่างเตรียมการไว้พร้อมสรรพ นางถอนใจแม้จะกระดากกระเดื่องอยู่บ้างก็ไม่มีทางอื่นให้เลือกเดินการเวลาทำให้ความอึดอัดขัดแค้นลดลงไปเป็นลำดับแพรพันอันแตะต้องแล้วลื่นมือสีสันทำให้แช่มชื่นตามวิสัยหญิงสิ่งที่ควรทำคือเตรียมกายเตรียมใจแสวงหาคุณค่าให้กับตัวเองดังคำเกาลักสือแนะนำไว้ สำหรับสตรีจะมีอะไรดีไปกว่าการปรุงแต่งจริตกิริยามารยาทยั่วยวนให้ชายหลง การอยู่ร่วมกับโสยอ๋องก็เพียงหนุ่มสาวที่หวังพึ่งพิง ความรักเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่นี่จะเข้าไปเป็นสนมฮ่องเต้หน้าที่จะต้องอาศัยกลเม็ดอีกหลายประการนัก สตรีนับร้อยนับพันในวังหลวงใครจะเหนือใคร ถึงอย่างไรนางก็ต้องแข่งแย่งแข่งดี เป็นคนหนึ่งที่ฮ่องเต้จะทรงลืมไม่ได้ นางรีบปิดหีบ เก็บไว้มุมห้อง อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด เวลาที่ยังเหลืออยู่ในอาณาเขตแห่งความบริสุทธิ์นี้ นางอยากทำตัวให้ดีที่สุด เพื่อหล่อเลี้ยงน้ำใจตัวเอง ซักฟอกตัวเองเหมือนซักผ้ามอมแมมให้น่าดูขึ้น อีกนานที่จะต้องเวียนว่ายอยู่ในวังวน คลื่นมนุษย์แต่ละลูกที่ถาโถมเข้ามาหามิใช่เบาๆเลย แทบไม่น่าเชื่อว่าเด็กตัวเล็กๆที่เคยวิ่งเล่นอดมื้อกินมื้ออยู่ในท้องนาจะต้องพบผ่านกับเรื่องราวเหล่านี้ จากกระท่อมดินฝาหินกึ่งขัดแตะจะก้าวขึ้นมาถึงตำหนักเก๋งในวังหลวง หนทางข้างหน้าออกจะน่าหวั่นไหวอยู่มากเหมือนกัน นางจะต้องไปพบกับอะไรบ้างหนอ ผู้หญิงแบบนางเหอวัวจะมีอีกกี่ร้อยคนในนั้นยู่หวนเดินมาถึงและหยุดอยู่ณชะง่อนผาสูงลิบลิ่ว จะถอยหลังก็ไม่ได้ จะเดินหน้าก็คือเหินไปในอากาศ จะล่องลอยอยู่ได้แค่ไหน ตกปุลงมาหรือโดดเด่นล้วนเป็นเรื่องที่รู้ไม่ได้ทั้งนั้น นางนึกถึงบิดาและมารดาอย่างมากมายในช่วงนี้ หยางอีคงเป็นห่วงและกลืนน้ำตาต่างอาหาร ไม่กล้าขยับเขยื้อนมาหาลูกอย่างซิวไลกับว่านเหนียงกล้าทำหยางส่วนกุ้ยกับฮูหยินต้องไม่ยอมเคลื่อนไหวแน่ๆ เพราะเกรงจะกระโตกกระตากดึงเอาราชภัยไปถึงตัว พิเคราะห์ดูอี้จาวก็พอจะรู้ได้ ไม่ผิดกันนักดอก ซอกซอนไปเหมือนหนูวิ่งหนีแมว ยอมซุกตัวอย่างไร้ฝีมือไร้สมอง ป่านนี้ก็คงก้มหน้าทำงานให้หยางสวนกุ้ย หรือเป็นลูกไล่ของหยางกัวจงเท่านั้นเอง ยู่หวนคงจะต้องคิดพึ่งตนเองและฟันฝ่าไปให้รอดอันที่จริงก็น่าประหลาด ผู้หญิงคนเดียวต้องทำตัวเหมือนคนคัดท้ายเรือจ้าง ต้องออกแรงแจวไปข้างหน้ามิให้คว่ำลงได้ มิฉะนั้นผู้อาศัยล้วนเป็นชายอกสามศอกจะต้องล่มจมหายไปด้วย นี่หากว่ายู่หวนผงาดอยู่เหมือนหงส์ตัวหนึ่งในอุทยานหลวง เหล่าชายชาตรีพวกนี้จะมาเสาะแสวงหาและเยี่ยมเยียนหรือไม่หนอ